อันนี้นะครับก็ได้ทำการ เพิ่มสวิตช์เกียร์ถอยเข้าไปนะครับ รถ เบาะค่อนข้างสูงเวลา ถอยหลังก็ลำบากนะครับ ถ้ามี เกียร์ถอยก็ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ ส่วนสวิตช์ถอยหลังนะครับอยู่นี่ ก็ได้ความเร็วประมาณ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ความเร็วระดับนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ถ้าเป็นถอยหลัง แล้วก็แรงบิดสูงมากเลย เอาถอยขึ้นเนินเมื่อกี้ โอเคเลยครับ โอเคครับ ก็ จบการรีวิว ระบบถอยหลังนะครับของ Deco Sylla คือ ตัวกล่องเขาน่ะทำมารองรับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า รถไม่ได้มีการ ทางโรงงานไม่ได้มีการต่อสายออกมา ผมก็ต่อสายออกมานะครับ จำกับกาวก็จะกลายเป็นเกียร์ถอยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ